ต้องเบาโบ
อืม
เพื่อให้ไฟอ่ะ
อืม อืม
เพื่อให้ไฟมันเริ่มวิ่งจากข้างล่างไม่ไม่ใช่ว่า
ใช่ให้ลงล่างเห็นแล้วไฟมันย้อนอยู่ด้วยเออ
อ่า ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าให้
อืมไม่ได้บันเจิด
เปลวเปลวไฟไปลอยอยู่ข้างบนอย่างนี้ไม่ได้
ไปบันเจิดโอเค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 
อ่าโอเคงั้น น่าจะตามนี้
อืมพอพอว่าไฟมันไปลอยอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
ครับ
พอส่วนที่เผาหมดอ่ะเกลี้ยงสุกแล้ว ปุ๊บมันก็กินตัวมันเองจนหมดแล้วอ่ะ แทนที่จะเอาตัวที่ กำลังลอยอ่ะดึงกลับลงมาเอออืมอืมอืม
ดึงกลับมาล่างเลยไม่ดึง อืม
แต่ก็อีกนั่นแหละเพราะว่าเราอ่ะเราต้องเห็นของก่อนแล้วก็ลำเลียงเหตุการณ์ย้อนหลัง
ครับ
เราถึงรู้ว่าเราจะทำอะไร เพราะว่าเราเปิดเตาไม่ได้เออ แต่ก็อีกด้วยว่าความสูญเสียของแก๊ส
ใช่อันนั้นอันอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะก็ส่วนหนึ่ง
ที่สูญเสียอย่างรุนแรงร้ายกาจเออนั่นแหละ
ก็ที่เมื่อวานเนี้ย
นี้เลยเนาะ เนี่ย
ใช่ใช่
อืม ยังไงนะแทนยังไงนะพี่
นะ ที่ที่บอกมีโต๊ะอ่ะมีโต๊ะแล้วก็หั่นอ่ะ
อืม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 
อันนั้นจะดี ประหยัดเวลาด้วย เพราะถ้าถ้าเกิดว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กอะต้องมี
อืม นอนไม่หลับเนาะลุกเลย
ต้อง นะครับ
น่ะ
ว่าการคายแก๊สส่วนหนึ่งอ่ะมันต้องรอช่วงจังหวะที่วูดก๊าซออก
อืม
มันต้องมีการช่วยแล้วก็พยายามให้ความร้อนเนี่ยมันคงที่
ต่อไปอีก
ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งคือต้องช่วยมัน เพราะตัว เพราะว่าข้างบนอ่ะมันร้อนจริง
อืม
แต่ว่าด้านล่างอ่ะความร้อนมันยังลงไปไม่ถึง คือมันคายวูดก๊าซออกมาแต่มันยัง มันไม่สามารถดูดข้างล่าง
อืม
คือความร้อนอ่ะส่วนใหญ่มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับที่ที่
อืม อืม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 เข้าใจเข้าใจ
ที่พี่บอก ทีเนี้ยมันต้องรอให้จนความร้อนเนี่ยกินไปถึงด้านล่าง
พี่แมน ต้องไม่ใช้ blower